สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะวัยรุ่นนะหายหน้าหายตาไปนานนะตอนนี้พ่อค้าไล่เก็บรถเข้าโกดังอยู่นะผมนะ โอเคครับ วันนี้มี 110i นะครับผมนะ ทรงเชงเลยนะวัยรุ่นเข้ามาดูกันครับผม นี่ครับไล่ดูเลยวัยรุ่น ล้อเป็นล้อโยโกนะผมนะเป็นท่อแลนนะ โช้คเป็นชัยโยแท้นะผมนะสีฝานี่เก็บสีแบบว่า สาดสีมานะผมนี่มาดูโช้คหน้าครับ โอเคครับนี่เห็นไหมอันนี้เป็นล้อโยโกนะยางเป็นยาง อะไรวะ แป๊บนึงนะยางอะไรผมลืมละผมอ่านดูอยู่ ยางเป็นยางวิงนะผมนะ นี่ครับลายสวยๆเลยโช้คหน้าเก็บสีมา ปั๊มเป็นปั๊มเดิมนะแล้วก็สายถักจานเจาะนะผมนะไปดูห้องเครื่องครับ เป็นกองเลสนะผมนะ โอเคครับหัวแห้งๆโอเคประมาณนี้นะวัยรุ่น รถเป็นปี 2015 นะผมนะ S4 ครับ ประมาณนี้ดูรอบคันนะอันนี้ก็จะมีแคปล่านะผมนะ มีแคปล่า ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ดูรอบๆคันเลยครับ นี่ครับ อาร์มเป็นอาร์ม DKT นะดำคลองเตยนะผมนะตัวใหม่นะเป็นอาร์มย่นนะผมแล้วก็ดุมสเตอร์เป็นของเวฟร้อยนะ เฟี้ยวๆเลยล้อโยโก้วัยรุ่น นะครับคันนี้ก็ เต็มระบบนะผมนะ คันนี้ก็ทำเต็มระบบเลยนะผมนะเป็นสเต็ปลูก53มิลนะผมนะเป็นสเต็ปลูก53มิลไม่ชักนะผมนะ ก็ ทำเต็มระบบอะทำทุกอย่างอะ แล้วก็มีกล่อง remap นะผมนะกล่อง remap มาแล้วนะครับผมนะ อันนี้จะ remap ถ้าเครื่องร้อนนะจะเดินหอบนะผมนะถ้าเครื่องเย็นก็จะเดินปกตินะครับวัยรุ่นประมาณนี้ นี่ครับรถก็เครื่องดีนะไม่ดังไม่ควันเลยนะผม พร้อมใช้งานครับใช้งานได้ซิ่งได้วัยรุ่นชัวร์ เดี๋ยวไปฟังเสียงกัน เอาไปฟังใกล้เลย เงียบๆเลยนะวัยรุ่นไม่ดังไม่ควันนะ ประมาณนี้ โอเคครับประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ราคาย่อมเยาวนะไม่ถึง 20K นะ หมื่นปลายๆ เล่มเอกสารครบโอนนะภาษี64หรือ6เอ้ย63 64นี่แหละครับยังไม่เกินนะไปต่อได้เลยนะครับผม โอเคครับคันนี้ผมก็เปิดไว้ 19,900 บาทนะ 19,900 บาทครับฟังไม่ผิดนะไม่รู้นะ S4 นะผมโอเคครับถ้าสนใจแล้วก็มาจัดได้แล้วผมนะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปคันนี้ไปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมไปรีวิวคันอื่นต่อ แพนไปดูครับตอนนี้ จะ20 คันแล้วนะโอ้โหปวดหัวมาก โอเคครับสวัสดีครับ